สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าใกล้คริสต์มาส ข้อยก็เลยสิเอาเรื่องแบบว่าใกล้คริสต์มาสมาเว้าให้หมู่เจ้าฟัง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ แล้วก็ผู้ใดมีไอเดียจั่งใดในการฟังคลิปจบแล้ว หมู่เจ้าก็คอมเมนต์ได้จ้า เป็นการแชร์กันเนาะ แล้วก็เจ้าของเรื่องยามเพิ่นมาอ่านเพิ่นก็จะได้รู้ว่า เออ จั่งซี้จั่งซี้นั่นนะ เอา บัดนี้เรื่องนี้มีอยู่ว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นคบกับอันหนุ่มต่างชาติ ทางโซนยุโรปแหละ เพิ่นว่าอยู่ลักเซมเบิร์ก บัดนี้เพิ่นก็ ตอนเพิ่นออนเว็บเดทเนี่ย เพิ่นบอกว่า หลายคนก็บอกลาวเนาะ บอกเจ้าของเรื่องว่า พี่เจ้าของเรื่องนี่ว่า ถ้าอันเป็นไปได้ให้หาผู้บ่าวโสด แต่ว่าถ้าผู้บ่าวโสดดวงเฮาบ่ถึงก็คือต้องเอาแบบ คนที่ลูกติดแล้วใหญ่แล้ว อย่าเอาผัวที่ว่า โอ้ บ่แม่น อย่าเอาแฟนที่ว่ามีลูกติดน้อยๆ มันยากว่าซั่น เอ้า ลาวก็พยายามหามา หามาเนาะ โตเจ้าของเรื่องนี่ เพิ่นอายุ 40 แล้วเด้ บัดนี้เพิ่นเลยพ้อหนุ่มใหญ่นี่แหละ หนุ่มผู้บ่าวเพิ่นนี่ อายุนี่จะ 60 แล้ว เป็นชาวลักเซมเบิร์กนี่ล่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็ฮู้จักกัน ผู้ชายก็มีการไปมาหาสู่ตลอด แล้วก็เบื้องหลังเพิ่นก็คือว่า ฝรั่งผู้นี้มีลูกติดผู้หนึ่ง กับเมียนี่เลิกกันแล้ว ลูกนี่ก็อายุ 22 ปีมั้ง ถ้าข้อยจำบ่ผิด กะลูกนี่ก็คือ เขาก็เฮ็ดงานเนาะ เขาก็อยู่นำแม่แหน่ นำพ่อแหน่ ยามเขาว่างเขาก็มาหาประจำ แล้วก็โตผู้บ่าวเพิ่นนี่ก็คือ ครอบครัวเพิ่น หมายถึงว่าพ่อแม่ท้องเดียวกันนี่ เพิ่นมีทั้งหมดทั้งกันห้าคน บัดนี้ทุกคนเนี่ย โตผู้บ่าวเพิ่นนี่เป็นลูกชายหล้าเด้ แล้วก็ทุกคนน่ะพอมีลูกมีเต้าออกมาเนี่ย เป็นผู้ชายคือกันหมด มีลาวคนเดียวที่ว่าได้ลูกสาว เพราะฉะนั้นหลานคนเนี่ย ทุกคนก็จะฮักก็จะเอ็นดู แคร์หลานสาวนี่หลายเด้ แล้วก็ยามคริสต์มาสทุกปีทุกปีเนี่ย เพิ่นจะไปบ้านพ่อแม่เพิ่น คือนัดกัน พ่อแม่เพิ่นเฒ่าแล้วเด้ แม่เพิ่นนี่สิ 8 90 แหม เพิ่นบอกข้อยมาแต่จั่งซี้ แม่กับพ่อจะเกือบ 90 ละ แล้วแม่เพิ่นน่ะ ก็เกิดช่วงคริสต์มาสพอดี เพราะฉะนั้นทุกคนนี่ เทศกาลคริสต์มาสก็คือแบบว่า เฉลิมฉลองคริสต์มาส แล้วก็ฉลองวันเกิดแม่ไปพร้อมๆ กัน ทุกคนก็จะไปหมดนำกันหมด แล้วก็ หมายรวมถึงว่าเมียเก่าเพิ่นก็จะไปนำ ลาวกับเมียเก่าลาวนี่เป็นหมู่กันเด้ เป็นหมู่กัน เพิ่นก็ว่าบ่มีอิหยังเกินเลย ก็เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก แต่ว่า คือแบบว่าเมียเก่าเพิ่นนี่พ่อแม่ตายหมดแล้วแหม แล้วเพิ่นก็บ่มีไผแล้ว คริสต์มาสทุกปีเพิ่นก็จะไปนำกัน แต่ว่าเพิ่นก็นอนคนละห้องคนละหยังจั่งซี้ล่ะ บาดทีนี้พอลาวฮู้อันนี้เนาะ เอาว่าเพิ่นก็ตัดภาพมานี่เพิ่นคบกันเนาะ บัดเนี่ยผู้ชายนี่ลาวก็เลยอยากให้ผู้สาวนี่ไป ให้พี่เจ้าของเรื่องนี่ไปเฉลิมฉลองคริสต์มาสนำ บัดไปแล้วก็มีการว่าส่งเอกสาร เฮ็ดเอกสารอิหยังกันเนาะ ก็คือผ่าน ลาวจะบินวันที่ 20 เนี่ย แล้วก็เพราะว่าวันที่ 23 อะ เพิ่นก็จะไป เพิ่นก็จะขับรถไป แม้มันไกลอยู่เด้ เพิ่นก็ว่าสำหรับเฮาถ้าอยู่ไทยเฮาบ่ไกล 100 กว่าโลเพิ่นบ่ไกล แต่ว่าของฝรั่งเนาะ ประเทศคือจั่งลักเซมเบิร์กนี่ก็แฮ่งประเทศน้อยแหมจ้า เพิ่นก็สิไปนอนอยู่นั่นก่อน ไปจัดเตรียมนั่นนี่อิหยังของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปกันอย่างนั้นซุปี เพิ่นก็สิขับรถไป 23 ก็สิไปพุ้น เพิ่นก็สิไปอยู่กันประมาณ 4-5 มื้อเด้ เพิ่นจั่งสิกลับมา บัดเนี่ยก็ลาวนี่ก็บ่ได้บอกผู้ใดเด้ บัดเนี่ยแม่บ้านน่ะ ที่อยู่นำแม่ลาวอะ แม่ผู้ชายน่ะ ก็เลยโทรมาว่า ปีนี้เธอจะมาแม่นบ่ คอนเฟิร์ม คือทุกคนเพิ่นก็สิไปโทรคอนเฟิร์มยืนยันกัน เพิ่นก็สิได้เตรียมอาหาร เตรียมห้อง เตรียมหยังสิถืกอะนะ เพิ่นก็ว่าโอเคไป แต่ว่าลาวก็เลยบอกแม่บ้านน่ะว่า ปีนี้ฉันจะพาคนพิเศษของฉันมานำ ฉันบ่ได้มาคนเดียว ก็คือเตรียมห้องหับ เตรียมทุกอย่างล่ะ อาหารการอยู่การกินเนาะ ก็ต้องว่านี่ อันนี้จั่งซี้จั่งซี้ บาดนี้แม่บ้านเนี่ย เพิ่นก็เลยไปเว้าให้แบบแม่ลาวฟัง แม่ลาวก็เลยเว้าให้ลูกสาวฟัง บาดทีนี้ลูกสาวเพิ่นก็โวยวายแหม เพราะว่าแม่เขาจะไป แม่นอยู่แบบว่าเพิ่นเลิกกันแต่โดนแต่หลายปีแล้ว แต่ว่าเขาแบบก็บ่รู้อะ ก็คือเขาบ่อยากให้พ่อเอาผู้หญิงคนนี้ไป บ่อยากให้ไปเผชิญหน้ากันแหม เพิ่นบอกว่าคริสต์มาสนี่เป็นงานแบบเฉลิมฉลองในครอบครัว ซึ่งตอนเนี้ยผู้หญิงไทยคนเนี้ยยังเป็นคนอื่นอยู่ ยังบ่ใช่คนในครอบครัว ตอนแรกอะลาวบอกว่า ผู้บ่าวลาวอะ ก็ค่ำคืนเพิ่นก็คุยกันเนาะ ก็คุยกัน ก็วิดีโอคอลกัน เพิ่นก็เลยบอกว่า ฉันมีเรื่องหยังสิบอกกับเธอ ตอนแรกแบบว่าตอนคุยกันลาวก็สิบ่ค่อยเว้าแหม เป็นซึมๆ บาดทีนี้ก็เลยว่า เออ ฉันมีเรื่องอยากจะเว้ากับเธอ ก็เลยว่าเรื่องอิหยัง ลาวก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ล่ะว่า ครอบครัวฉันน่ะบ่ยินดี บ่อยากก็บ่แม่นครอบครัวดอกหมายถึงว่าโตลูกสาวนี่บ่อยากให้มา แล้วบัดนี้ทุกคนก็เอาใจน้องคนนี้เนาะ เด็กฝรั่งคนเนี่ย ลูกสาวเพิ่นนี่ก็คือแบบว่าบ่อยากให้มาถ้าบ่สบายใจก็บ่อยากให้มา แล้วก็เราเลยบอกว่าถ้าเธอจะมาเธอก็จะมาได้แต่ว่า เธอจะอยู่คนเดียวเด้4มื้อ5มื้อนี่ เธอจะอยู่คนเดียวที่บ้านฉันถ้าเธอมาซึ่ง เจ้าของเรื่องเราจะไปอยู่เดือนนึง เธอต้องอยู่คนเดียวนะเธอบ่สามารถไปกับฉันได้เพราะว่า ครอบครัวฉันอิหยังเขาบ่โอเค เธอจะไปบ่ก็คือเราก็ให้โอกาสอยู่แหม ถ้านั่นก็คือไปเลื่อนตั๋วเพราะว่าเราซื้อตั๋วแบบเลื่อนได้นะแหมก็ว่าก็สิเลื่อนตั๋วให้ บาดนี้โตเราว่าป๊าด ตอนผู้บ่าวสิเอาเราไปนี่เนาะเราเคยพาฝรั่งมาบ้านเด้ เพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านนอกเนาะเพิ่นเคยพาฝรั่งมาแล้วพี่คนนี้เราก็ไปซื้อของฝากซื้อนั่นซื้อนี่เราก็ไปเมามอยแล้วทัวร์คุ้งน้ำแล้วว่า เราสิไป หาผู้บ่าวช่วงคริสต์มาสเราก็มีการไปซื้อของฝาก อันเราว่าหลานเราน่ะเฮ็ดงานอยู่สุวรรณภูมิเนาะหลานเราเฮ็ดงานอยู่ ร้าน71แหมนั่นล่ะในสุวรรณภูมิก็มีการนัดกับหลานเพราะว่าเราบ่เคย บินออกนอกประเทศเป็นการบินครั้งแรกของเรา หลานน่ะมื้อนั้น พอดี หลานจะเข้ากะหลานเข้ากะบ่ายกะหยังซี้ล่ะพอหลานออกกะหลานก็จะมาซอยเราในการแบบ เช็คอิน มาซอยป้านั่นนี่ล่ะแล้วก็อุ่นใจ ก็นัดกับหลานไว้ดิบดี บัดนี้โตผู้ชายมาเว้าจั่งซี้แหม มาบอกว่า ถ้าเธอไปเธอก็ต้องอยู่คนเดียวเด้ คือเราบิน20บ่เราก็สิไปฮอด20หรือ21 22ก็คือสิได้อยู่กับผู้ชายมื้อสองมื้อแล้วผู้ชายก็ต้อง ไปต่างเมืองเลยแหมไปหาครอบครัวเพื่อฉลองคริสต์มาส แล้วว่า เราก็นั่นอยู่เด้ เราก็แบบสตันอยู่เพราะโตผู้ชายบอก เราก็เลยว่า สิไปหรือบ่ไปดี ถ้าไปก็คือต้องอยู่คนเดียวอะ5มื้อ แล้วก็การ แล้วว่าการเป็นอยู่การอยู่การกินสิอยู่จั่งใดถ้าบ่ไปก็คือมันอยากอายคนแท้ว่าซั่นคนก็สิถามเอ้ามึงคือว่าสิบินสิหยังจั่งซี้เนาะบ้านนอกเราเนาะคือบ่ไป จั่งซี้นะคำถามหลายๆอย่างก็สิตามมาแล้วเราก็ คือ เราก็เลยมาเว้าให้ข้อยฟังนี่แหละว่า เฮ็ดจั่งใดไปหรือบ่ไป บัดนี้ โตข้อยนี่ข้อยก็เลยว่าเออข้อยก็สิมาลงกลุ่มล่ะทุกคนคิดจั่งใดว่าเราสิไปหรือบ่ไปดีมื้อนี้ก็วันที่17เนาะที่ข้อยอัดคลิปเนาะ ข้อยก็เลยบอกเลาว่าข้อยก็บอกเลาอยู่ว่าพี่ ถ้าเจ้าไปเนี่ยถ้าเจ้าคิดว่าระหว่าง5มื้อที่เขาบ่อยู่อะถ้าเจ้าช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย เจ้าไป แต่ว่า โตข้อยนี่ก็คิดอยู่ว่าเพิ่นก็ต้องมีการเตรียมพร้อมแล้วว่าอาหารการกินเพิ่นก็ต้องซื้อไว้ในตู้เย็นตู้หยังไว้ให้เจ้ากินล่ะ ข้อยคิดว่าเรื่องนี้บ่ต้องห่วง การอยู่การกินน่ะเจ้าบ่อดดอก แต่ว่าเจ้าสิเหงาแล้วก็ ข้อยก็ถามอยู่ว่า เมืองที่ลาวอยู่น่ะ หิมะตกบ่ หิมะหนาอิหยังบ่ หรือว่าธรรมดา ลาวก็ว่าก็ตกอยู่ แต่ว่าก็บ่หลาย แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเหตุการณ์ที่แบบว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงที่ระหว่างลาวอยู่อะ มันจะจั่งใดเนาะ นั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่าถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าดูแลตัวเองได้ 5 มื้อที่เขาบ่อยู่ให้เจ้าไป ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าดูแลตัวเองบ่ได้ เจ้าก็บ่ต้องไป เจ้าก็เลื่อนตั๋ว เพราะว่าผู้ชายก็บ่ได้บอกเจ้าว่าบ่ต้องไป คือเขายินดีจะเลื่อนตั๋วให้ นั่นล่ะ แล้วก็เจ้าก็ ถ้าเขาบ่ให้ไป เจ้าก็อย่าดันทุรังว่า เออ พอฉันไปแล้ว ฉันอยากไปกับเธอ มันจะบ่เป็นผลดีแหม ทุกคนก็จะมองในเจ้าในแง่ลบ ข้อยเลยบอกอยู่ว่า เจ้าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ผู้ชายคนนี้ลาวแคร์เจ้าเด้ ที่ว่า เออ ฉันอยากเอาผู้หญิงคนนี้ไป เดี๋ยวฉันจะเลื่อนตั๋วให้ เธอจะมา ฉันก็จะเลื่อนตั๋วให้เธอ ฉันจริงใจกับเธอ ฉันจะดูแลเธอ อิหยังซี้ล่ะ มันก็เป็นการทดสอบเจ้าคือกัน ถ้าเป็นข้อย ข้อยไปเด้ เป็นการทดสอบคือกันว่า 5 มื้อนี่ เฮาไปอยู่นี่ เฮาสิรู้สึกจั่งใด บ้านเมืองเขายามนั้นเจ้าก็ย่างเล่นย่างหยังไป ใช้เวลาตรงนั้นน่ะ ไปโลด อีหลี โอกาสมันมาฮอดแล้ว ดีกว่าว่าเจ้าว่าบ่ไป คันเจ้าบ่ไปนี่ ถ้าไปเลื่อนตั๋วอีกแหม ถ้าไปครั้งหน้าก็บ่รู้ว่าเฮาจะได้ไปบ่เด้ อย่าไปมองอนาคต อนาคตแล้ว ซึ่งมื้ออื่นเฮาบ่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นเด้ บ่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้น ถ้าเฮาไปว่า เออ เดี๋ยวจั่งไป ไปโลด อิหยังจะเกิดมันก็จะเกิด เจ้าไป แต่ว่าเจ้าบ่ต้องว่าดันว่าขอไปนำเขา เจ้าก็อยู่เฮือนนั่นล่ะ ใช้ชีวิตของเจ้าไป 5 มื้อน่ะมันบ่โดนดอก หรือว่าทุกคนน่ะคิดจั่งใด หมู่เจ้าแสดงความคิดเห็นให้ลาวแหน่ ลาวก็อยากรู้คือกัน ลาวว่าแนวโน้มสิว่าจั่งใด เพราะว่ากับญาติพี่น้องอิหยังลาว ลาวก็บ่กล้าเว้าให้ผู้ใดฟัง คือลาวอยากอายแหม เพราะว่าทุกอย่างลาวไปซื้อไว้เบิดแล้ว ของฝากของหยังซื้อฮอดสิว่าไปฝากแม่เขา ไปฝากแม่เขา ไปฝากลูกสาวเขา ไปฝากลูกสาวฝรั่ง ไปฝากแม่ฝรั่งนี่ ฝากพ่อ แต่บาดนี้ทุกอย่างมันพังแหม เออ ข้อยก็บอกลาวอยู่ว่าของฝากอะ เธอเอาให้โลด เธอเอาให้โลด แต่ว่าเธอก็อยู่ในส่วนของเธอ พี่ก็อยู่ในส่วนของพี่ พี่บ่ต้องไป พี่ก็ฝากของไปให้พ่อให้แม่เขานั่นแหละ ถ้าเพิ่นบ่นั่น ให้ลาวลักเอาให้ก็ได้ แอบเอาให้นั่นแหม ภาษาอีสานก็คือแบบว่า ลักเอาให้เนาะ แอบเอาให้ โดยที่คนอื่นไม่รู้ ถ้าลูกสาวเจ้าอะ ถ้าลูกสาวของฝรั่งอะ ตอนนี้เขายังแบบว่ารู้สึกบ่ดี ก็อย่าฟ้าวเอาให้เขาก็ได้ เอาให้ทีหลังก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เขายังอยู่กับแม่เขาอยู่เนาะ แม่เขาก็ไป เขาก็จะถนอมน้ำใจแม่เขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นแบบว่า ข้อยก็ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งเด้ เพราะว่าลูกสาวเขาก็บ่ได้บอกว่าบ่ให้พ่อคบคนนี้ ตอนเนี้ยที่ข้อยมองก็คือ ลูกสาวเขาอยากรักษาน้ำใจแม่เขา เขาเลยบ่อยากให้เอาผู้หญิงคนนี้ไป เพราะฉะนั้นของที่ว่า โตพี่เจ้าของเรื่องลาวสิเอาให้ลูกสาวก็เพิ่งอย่าเอาให้ตอนนี้ เพราะว่าน้องลูกสาวเขาก็ต้องบ่อยากให้แม่เขาเห็นเนาะ หรือเขาอยากให้พ่อแม่เขาคืนดีกัน แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเอาให้ ของลูกสาวเขานี่ เจ้าเจตนาดีล่ะ อยากซื้อไปให้เขาแบบว่า อยากมีความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีกับเขา อย่าให้ตอนนี้ ให้พ่อเขาให้หลังจากเจ้ากลับมาก็ได้ อิหยังก็ได้ ของมันบ่เน่าบ่เปื่อยแม่นบ่ ข้อยถาม ลาวก็ว่าบ่ เออ เจ้าก็เอาไว้ก่อน แต่ว่าของฝากไปพ่อแม่เขาน่ะ เอาให้เขาโลด แล้วก็ลักเอาให้นะ แอบๆเอาให้ เอา หรือว่าหมู่เจ้าคิดเห็นแตกต่างกับข้อยจั่งใด ก็ฝากคอมเมนต์มาเด้อจ้า มาเว้ามาแชร์กันเนาะ เอา ขอบคุณจ้า ฝากช่องยายแอร์ in Belgium ฝากกดซับสไครบ์ให้หน่อย กดไลค์ กดแชร์จ้า ขอบคุณจ้า